สวัสดีครับแม่ค้า
ร้านตั้งอยู่บ้านเป็ดนะครับ เส้นบายพาสอยู่หน้าโลตัสพอดีเลย ใครอยากกินก็แวะมาได้นะครับ อืม เนี่ยทุกคนโห นะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fit Food Travel Money นะครับ ก็วันนี้ผมจะพาไปกินพิซซ่า รอติดตามชมไปดูคลิปกันเลย
อยู่หรือเปล่าเนี่ย ก็ก็ก็ร้านเปิดนะครับ
ปิดแล้วเปล่า
ใช่นั่งไงกระเป๋ามีน
ครับ
เจ้าของร้านหายแล้วอ่ะ
มีมีไหม
สวัสดีครับแม่ค้า
เซิร์ฟเวอร์อะไรวะ
อันนี้เลือก
สั่งอะไรกันอ่ะ
แต่ว่ากูอัดหมด
กูตีไหมเนี่ย
เอาจริงๆ
มีอะไรเหลือบ้าง
อ่ากูไปซื้อของ แฮมหมูแฮมหมูก็หมด เฮ้ยหมดแค่สองอย่างเอง
อะไรไม่มีสับปะรดเอาใหญ่สุดป่ะแต่ว่ากินทุกคนไงหารใช่ไหม
ใช่
ได้
ใหญ่สุดไปเลย
กี่ชิ้นอ่ะ ใหญ่สุดแปด
ชิ้น
มีคน
พอพอ
พอดี
อันไหนอร่อยแนะนำไหม
อันนี้ไงเลือกเองอร่อยสุด
เออดี
ดีมีอะไรบ้างเลือกน้องนะ
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
เนี่ยเลือกได้หมดเลยเห็นไหมคะ
อ๋อ เลือกได้หมด
อืมใส่อะไรบ้าง
ใส่อะไร
ใส่ทุกอย่าง
แม่ค้าไม่เรียนเหรอครับ
วันนี้วันอะไรคะ
วันเสาร์ครับเอ้ยวันเสาร์ที่ไหนวันอาทิตย์
เออ
คือหลอน
เวลาวันปกติแม่ค้าเรียนไหมครับ
เรียนเรียนมาเปิดตอนเย็นถ้ามันปกติเอากุ้งไหม
ไอ้เกมแดกไม่ได้
ไม่เอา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 
ไม่เอา
หน้าหามันก่อนเลย กุ้งมันหน้ามันก่อนเลย
เบคอน
เบคอนไส้กรอกแฮม
เอาเบคอนเอาไหมเบคอน
ได้
เบคอน
เอานมเปรี้ยวครับ
เบคอน
ร้านขายพิซซ่าคือนมเปรี้ยว
ไส้กรอกไหม ไส้กรอก
อากาโตไหนครับแม่ค้า
ได้
อากาโต
เบคอนไส้กรอก
ว่าไงครับคุณบอส
น่ารักไหมแมวกด
สรุปจะสั่งอะไรให้ให้กับที่บ้าน
คิดอยู่
วิธีบ้านเราด้วยเหรอ
ใช่
รักจัง
ผมก็ซื้อแล้ว กูมีข้อสงสัย
ครับ
แฮมหมูกับเบคอนต่างกันยังไง
แฮมหมูก็โบโลน่า
อ๋อ เอาอันนี้แล้วกันสมูทตี้เบคอนทานใหญ่
ครับ
เพิ่มชีสด้วย
ครับ
ครับ
ผัดใหญ่เลยเหรอ
เออ ไม่ซื้อได้ไหมเนี่ย
นั่งรอได้นะเก้าอี้
เนี่ยเนี่ยแล้วเราก็จะเนียนเว้ยเข้าโลตัสแล้วเราก็ขี่รถหนีไปเลยไม่จ่ายเงิน
อ๋อคนที่
ขายตั้งแต่เช้าเหรอ
สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่ม
แต่มีมีเรียนเขาก็จะมาแบบบ่ายๆหน่อยถ้ามีเรียน
แล้วใครเปิดอ่ะอาเปิด
ก็มาพร้อมอาแหละอาก็จะ
อ้าว
เพราะว่าไม่มีมอไซค์ไงมอไซค์อยู่บ้านยาก แล้วแบบกลับไปก็นั่งเคลียร์งานเมื่อวานอ่ะนั่งถึงเคลียร์งานถึงตีสาม แล้วก็นอนแล้วก็ตื่นเจ็ดแปดโมง
ส่งงานครบอยู่ใช่ปะจะสอบแล้ว
อืม ตอนนี้ยังไม่ครบหรอกแต่ว่าอยู่ในช่วงเคลียร์ ค่อยๆเสร็จไปทีละอย่าง
ดนตรีเขาก็ไม่รู้ได้หรือเปล่า
บางทีเออว่ะ ยังไม่ได้เอาให้ดู
คือเขาไม่รู้ต้องทำยังไงอ่ะ
เรื่องของไปด้วยเนี่ยดูดิของหมดไวมากอาเขาเลยไปซื้อมา นี่ไอ้บอลเอาไส้กรอกด้วยนี่ใช่ไหม ไม่ต้องเอาไส้กรอกหรอกนะ
ถาดใหญ่ใช่ปะ
อันใหญ่ครับ เหนื่อยสุดคืออะไรปะขูดชีสขูดยากมากปวดแขนมากเลย ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล หนูเพื่อนหนูมาแล้วนะเด้ หนูกำลังทำให้เพื่อนอยู่ค่ะ สองถาดแล้วค่ะ สองถาดใหญ่ ใครสั่งคะอ้าว แสดงว่ากำลังจะมา กินนี่บ้างหรือเอากลับไปกินกัน
กินนี่เลยกินนี่เลย
นี่เลย
เหรอเอาถูกไหม
เออ ไม่ใส่ถุงหรอกมั้ง
ไม่ได้ถูกว่าท้องเลย
ไอ้สัตว์
ทำไม
ร้อนนะ
วาง
กับเอาอะไรก็ได้ แล้วแต่แม่ค้าจะจัดให้
พามาแล้ว
ขอขอถาดหนึ่งถาดใหญ่เอาอะไรก็ได้ แล้วแต่แม่ค้าจัดเลย
เฮ้ยเอาอะ
ถาดหนึ่งถาดใหญ่เหรอ
ได้
ป่าวิว
ทำให้ตัวเองของอีก อ๋อมึงเห็นไหมมีตอนนี้เลย
เออเขามันมีพร้อมเพย์อยู่แล้วเดี๋ยว
ล็อก
ขอบคุณครับ
ใช่ไปดูตัว
เข้าวอลเล็ตได้ไหม
วิววิวใส่กุ้งได้ไหม
หึ
ใส่กุ้งได้ไหม
ได้หมดเลย
หรือไม่ก็กูเลี้ยงก็ได้กูเลี้ยงไม่ได้หรอกเนี่ย พูดเอา พูดเป็นมารยาท
มึงพูดมันจะเลี้ยงใช่ไหม
พูดเป็นมารยาทนะจะเลี้ยงอ่ะกูคนเดียวก็กูกูกูทำมาใช่ไหมเออค่าน้ำมัน
สั่งฐานเลยถ้ามันบอกเลี้ยง มันบอกเลี้ยง อ๋อค่าน้ำมัน อ๋อน้องจะเลี้ยงกู
ได้บอสเดี๋ยวทุกคนก็ได้เดี๋ยวทุกคนก็ได้เออเออมา
ให้บอลออกก่อนเท่าไหร่นะแม่ค้าฐานนี้
เออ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 ไม่เป็นไรหรอก
ร้อยห้าเก้า
ร้อยห้าเก้า
อ่าศูนย์เก้า ห้า ห้า เก้าสี่ เจ็ดหนึ่งสอง
เดี๋ยวแป๊บนึงบอส
ให้ทำเนี่ย
นะ
เลยเลย
ค่อยค่อยจ่ายทีเดียวก็ได้
เชี่ยเลยรู้ดี
จ่ายทีเดียว
รู้มันได้แค่วันเล็
จะได้
กูคือจริงๆมันพร้อมเพย์อะไม่หักภาษีด้วยแต่
แต่กูจะเอาวันเล็
ไม่ไม่ไม่พร้อมเพย์อะแม่กูจะเห็น
อ๋อแม่เห็น
ทำไม นะ
แม่แม่
บัญชีแต่บัญชีอยู่กับแม่เท่าไหร่แม่กูก็
เรียนแล้วเป็นไร
ว่าดี พอกูมันออกมันอะไรกูออกกูไม่ได้ออกมาหักใช่ไหม
มาจ่ายไม่ได้แล้ว
พ่อแม่ไม่เห็น
บอลเลี้ยง
มาเลี้ยงเลยจริงเหรอมันก็ออกไปไหนดี
เอ้ยไม่ไม่ไม่ได้
เดี๋ยวขอแลกแบงค์หน่อย
มีแค่แบงค์เขา กินเลยได้เปล่า
อะไรนะอ่านที่หมด
หารหกคน
กินเลยเปล่า
หกคน
กินเลยเปล่า
ตกคนละยี่สิบบาทยี่สิบ
กินเลยนั่นแหละกูหาแล้วไง
ได้
ขึ้นก่อนเลย
ฉีกฉีก
จริงจับ
ฉีก
ฉีกเอา
จริง
ฉีกเลย
ทำไมเรากินกันเละๆขนาดนี้วะเอาเลยนะ
รีวิวด้วยนะรีวิวด้วยนะ
ใจเย็น
ใส่เอาแต่เอาใส่เราอีกไอ้ มึงไม่กินในถาดหรอก
เทพเจ้าสามแต้ม
เทพเจ้าสามแต้มดี
ยืดมากเลย
ยืดมาก
ยืดจนพูดไม่ได้อะ
พูดไม่ได้ยืดเกิน
ยืดไปเลยต้องได้
เป็นไงครับเป็นไงครับ
มันมันหกหมดเลย
No
เป็นล้างมือ ล้างยัง
เออเดี๋ยว เออ ต้องใส่ถุงเท้าข้างข้างหน้าข้างหน้าต้องใส่ถุงเท้าข้างหน้าอย่างเดียว
แค่นี้อ่ะ
ตัวดำก็ยัง
แต่แล้ว ได้ก่อนครับ นี่มันก็ไกลกันอยู่นะ
เอาไส้กรอกเลยก็ได้
เหรอ
เก็บงาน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 เก็บ
อร่อยอ่ะ
รอดูอีกเลี้ยง
อร่อยอ่ะ อร่อยครับอร่อยครับ
อืมอร่อยมากครับต่อละ ว่าแกสี่ร้อยอ่ะ
ฮะ
แต่พี่ว่าของพี่วัน
ของกูด้วย
ของผมแบบ
ครับ อุ้ยเชี่ย กินหน้าไป อืมมันถึงยืดซะเลย รสชาติเหมือน Pizza เลยเชื่อไหม เชื่อไหม มัน Pizza
อืม
ด้วย
เว้ย ไม่มีเขาจะพูดครับอร่อยเกิน ปากครับเต็มปาก
ว้าว
โอ้ แบบ สภาพชิ้นที่สวยเมื่อกี้นะฮะอยู่ในสภาพแบบนี้ ต้องอยู่ในมือพวกเรา
อีกสองชิ้นนะ
กินเลย
ไม่กิน
กินเลย
ครับทุกคนก็ ตอนนี้เราก็กลับมาบ้านแล้วโอ้โห แต่ไม่รู้หน้า Pizza จะเป็นยังไงครับตอนนี้เพราะว่า ผมเอาตั้งขึ้นอ่ะผมใส่กระเป๋าอ่ะ เพราะว่ามันไม่มีที่เก็บนะครับอ่าเราก็มาดูกัน อืม ก็ ยังโอเคอยู่นะครับ ว้าว อันนี้ก็เป็น Pizza เอ่อถาดใหญ่นะครับราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับถ้าเพิ่มชีสก็บวกเพิ่มยี่สิบนะครับ ก็อันนี้ ผมสั่งเป็น หน้าตามใจแม่ค้านะครับก็ไม่รู้ว่าได้หน้าอะไรมาแต่ว่ามีกุ้งครับที่เห็นกับชีส แล้วก็ น่าจะเป็น สับปะรดหรือเปล่าเดี๋ยวลองกินมีแฮมนะครับตอนนี้ อ่า นี่นะครับเอ่อก็ อยู่ตรง เอ่อแถว โลตัสบ้านเป็ดนะครับ ไม่ใช่สาขามอภาคนะครับอันนี้อยู่แถวบ้านเป็ดเลยติดกับถนนใหญ่อะครับ นี่ ชึบโอ้เดี๋ยวตั้งเดี๋ยวพิซซ่าหก นะ ว้าว ก็ มีทั้งหมดแปดชิ้นนะครับถาดใหญ่ กินหมดไหมครับเนี่ย ก็มีซอสมาให้นะครับ ชึบ นี่นะครับ ชึบบีบก่อนนี่ซอสพริกนะครับ เราจะ อ่าฝั่งนี้เราจะใส่ซอสพริกไว้นะครับทุกคน กับอีกฝั่งหนึ่งเราเรายังไม่ใส่ซอสนะครับ ก็ซอสมะเขือเทศเดี๋ยวค่อย ค่อยลองดูนะครับทุกคน ก็ ก่อนอื่น เดี๋ยวนะครับโอ้โห ขอประกบไว้ก่อน เราเราลองชิม เปล่าๆก่อนครับแบบไม่ใส่ซอสนะครับทุกคน แต่แป้งผมกินมาแล้วนุ่มมากนะครับทุกคน อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับเพราะว่า พวกอาหารมันก็แล้วแต่ลิ้นคนว่าแต่ละคนชอบแบบไหนครับก็แป้งนุ่มมากครับทุกคนยังนุ่มอยู่ผมขับรถมาประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้กว่าจะถึงบ้าน ก็ยังอุ่นอยู่นะครับทุกคน อืม ทะเลแฮมชีสหรือเปล่าไม่ชัวร์นะครับทุกคน มีกุ้งมีน่าจะปลาหมึกหรือเปล่าผมไม่ชัวร์ เนี่ยครับ อืม ผมว่าไม่ต้องใส่ก็อร่อยอยู่แล้ว ซอสอร่อยครับ เดี๋ยวธรรมดาก็อร่อยอยู่แล้วครับไม่ต้องใส่ซอสก็ได้ เดี๋ยวเราเราลองมากินแบบซอสทำซอสมันเลอะคู่แล้วนะเราจะประกบคู่เลย อืม นี่ครับคนโห บอกเลยแป้งนุ่มมาก นุ่มสุดๆไปเลยทุกคน อืม ไม่ใส่ซอสนะครับทุกคน เอาแบบ ชีสยืดมากครับเขาขูดเองด้วย สุดยอดนะครับทุกคน อืม ไส้อย่างล้นนะครับทุกคนเนี่ย อืม ทะลักเลย อืม ของสดใหม่นะครับ เพราะว่าของหมด หมดทุกวันนะครับ ตอนไปซื้อก็ ของก็เกือบหมดนะครับ ก็ คนไปซื้อของเขาก็เพิ่งกลับมาพอดี อืม เต็มเต็มปากเต็มเต็มคำเลยนะครับทุกคน ไส้แน่นมาก ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับถาดใหญ่อืม อิ่มมากเลยครับทุกคนตอนนี้ เต็มๆครับ ก็ กินที่นู่นไปหนึ่งชิ้นอันนี้แปดชิ้นนะครับก็เก้าชิ้นโห เดี๋ยวรอดูกันว่า ผมจะกินได้เยอะกว่านี้อีกไหม สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
นี่นะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็รอน้องมาแล้วก็กินพร้อมกันเลย
ปากดูแล้วกันพี่ ใครอยากตามคนนะ
โอ้โห
กินเลย
ไส้ตกหมดแล้ว
เรียนปากตัวเองเลย